ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณแฟนคลับทุกคนเดี๋ยวนี้ก่อนที่มาลาน้องๆก่อนมาลาน้องๆก่อนนะคะก็วันนี้นะคะก็ก่อนจะจากกันไป อยากจะให้ท่านเนี่ยได้พูดอะไรกับแฟนๆทุกคนที่เรียกได้ว่าเขาตั้งใจมาหาท่านโดยเฉพาะเลยค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่าวันนี้สนุกมากนะครับ ก็ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจมากในวันนี้นะครับ ขอบคุณจริง ๆ ก็ บางคนเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นหน้าเลยแต่รู้สึกว่าผมรักทุกคนเหมือนที่บางคนที่เคยเห็นหน้ามาแล้ว ก็ยังเจอมาให้กำลังใจกันตลอด เอาเป็นว่าหวังว่าเราจะได้เจอกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็รักผมนานๆผมก็จะรักทุกคนนานๆด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
นะคะ มีของมอบให้ด้วยนะคะจากน้องแฟนคลับนะคะขอเสียงปรบมือและขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านอีกครั้งนะคะ มากเลยนะคะเอาละค่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเราจะมีดารารับเชิญตอนนี้มาแล้วนะคะกับคอนเซ็ปต์ Slimmer by Time Magazine นะคะคุณเมื่อคุณอ้วนคุณก็สามารถหุ่นดีได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะพบกับน้องเจนสุดาปานโตนะคะคุณแหวนแหวนนะคะพร้อมกับพี่เต๋อเชลเลอร์นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเดี๋ยวเราพักเวทีสักครู่สักครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันบนเวทีแห่งนี้ค่ะ